ขัดสมาธิไว้แล้วก็ดูอันนี้ดูอันนี้อนุบาลด้วยนะครูสอนอนุบาลก่อน ดูลูกแก้วอันนี้หนึ่งดวงนึกลูกแก้วหนึ่งดวงอย่างนี้นึกออกไหมครับนึกออกไหม นึกออกไหม นึกออกไหมครับนึกออกไหมครับ เก่งมากแล้วเอาเข้าจมูกเราอย่างนี้อย่างนี้ ผู้หญิงเข้าจมูกซ้ายผู้ชายเข้าจมูกขวานึกออกไหมครับนึกออกไหม นึกออกแล้วยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อย คุณได้รู้ ต่อไปเรื่องลูกแก้วให้ตามาอย่างนี้ผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวานึกออกไหมครับ นึกออกแล้วยกมือขึ้น <laughs> เก่งไหมโรงเรียนสอนง่ายเว้ยต่อไปกลางหัวอย่างนี้ นึกออกยังครับนึกออกไหมครับยกมือขึ้นเก่งมากต่อไปเอาไว้ในท้องเราอย่างนี้เหนือสะดือ2 นิ้วอย่างนี้เนี่ยไว้ในท้องอย่างนี้นึกออกยังครับนึกออกไหม ยกมือขึ้น เก่งมากหลับตาลงเร็วดูหลับตา ดูลูกแก้วในท้องที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยหลับตาทุกคนหลับตาใครไม่หลับตามาให้ดูหนังต่อ ดูลูกแก้วในท้อง ส่งใจไปกลางลูกแก้วส่งใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสจะเห็นจุดเล็กๆอยู่กลางลูกแก้วเห็นไหม นึกให้จุดเล็กใสมันว่างออกไปเนี่ยจะเห็นพระหนึ่งองค์เกิดพระหนึ่งในท้องเราหน้าตักกว้าง5 วา ใครเห็นพระในท้องแล้วมือบอกคุณหน่อยสูงๆเก่งมากหลับตาลงหลับตาลงอีกแป๊บเดียว มองจมูกของพระท่องใจหยุดในหยุดมองที่ตาพระท่องใจหยุดในหยุดมองที่จอมประสาทกลางหัวพระน่ะหยุดในหยุดมองไปท้องพระหยุดในหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตากว้าง10 วาท้องเราใครเห็นพระแล้วยกมือก็บอกคุณหน่อยสูง <laughs> เก่งมากหลับตาลงมองจมูกของพระอีกแป๊บหนึ่งมองจมูกพระหยุดนะหยุดมองที่ตาพระหยุดนะหยุดมองที่จอมประสาทกลางหัวพระหยุดนะหยุดมองไปท้องพระหยุดนะหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้ว ส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตากว้าง15 วาท้องเราใครเห็นพระแล้วยกมือขึ้นเลยครับ เก่งมากองค์สุดท้ายองค์สุดท้าย มองจมูกของพระหยุดนะหยุดมองให้ตาพระหยุดนะหยุดมองให้จอมประสาทกลางหัวพระหยุดนะหยุดมองไปท้องพระหยุดนะหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งจากนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระใหม่องค์สุดท้ายหน้าตากว้าง20 วาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นเลยครับ <laughs> เก่งมากพนมมือไหว้พระในท้องในทุกคนเลย พนมมือไหว้พระในท้องบอกพระขอให้หนูเรียนหนังสือเก่ง ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ ขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ เสร็จแล้วลืมตาได้ถามใหม่หนึ่งครั้งเมื่อกี้นี้ใครเห็นพระในท้องยกมือขึ้น ป.1 ป.2 ป.3วาดรูปได้ไหมวาดได้ไหม ได้ใช่ไหมเก่งมากเก่งมาก ดูหนังต่อ
มาเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อ